ที่ไปซองอยู่หมอง ปลามันขอนหมู่บ้านพี่น้อง ไปเบิ่งก่อนว่าเพิ่นเป็นยังไง มันพอมีน้ำบ่ฝนตก แต่ว่าก็ตกแห้งอยู่แต่ว่าน้ำมันขาดโดนนะอย่างมันก็สิบ่มี บรรยากาศทุ่งนา อากาศดีมากจ้า แดดแจ่มใส ท้องฟ้าก็แจ่มใสสวยงาม ดูดอกไม้ธรรมชาติ ค่ะ ไฮออน พี่ดอนเอ้ย อุ้ยมีน้ำพี่น้องเอ้ยน้ำหลายเติบเลยนี่ คันเมื่อวานมีน้ำซ้ำนี่บอกปลาข่อยก็บ่เป็นหยังเลย น้ำมันกับ นี่จากป่า โอ้ย เป็นป่าป่าโพด พี่น้อง นี่มองข่อยจับมาว่าหนึ่งตรงที่ละ ปลาลอย ตัวเป็นหลอดเป็นกระลอดอุ้ยน้ำหลายจนว่า ขน้ำฝนตกมากถ้ามาว่านี่ตา ก็เราเลือโตนปลามันหลายโตหลายเหลือ ขน้ำมาตกใส่เพลินนี่โอ้ยแต่เมื่อวาน ส่วน อันโตเพิ่นดุดนะดินอยู่เพิ่นก็สิรอดอยู่ดอกส่วนมากสิมีปลาเข็งเด้อรอด นี่ หมู่นี่ น้ำมาสาโพด ปลาเข็งปลาคอน้อยพวกปลาโหลดปลาดุกอย่างสีสีสีย่างอยู่ ถ้าจับบ่หมดนะ แต่ว่าพวกปลาขาว ปลาขาวปลาซิวหรือเพิ่นใจสอพี่น้อง ใจเพิ่นสอแห้งมันจะแบบฝนตกเมื่อคืนนี่เลยนี่ น้ำ สร้างเป็นเนาะธรรมชาติ ธรรมชาติเพิ่นสร้างมาแบบนี้บ่ สร้างมาแบบว่า ให้มีปลาแล้วก็ให้อันน้ำแห้ง น้ำแห้งหนีปลา พอปลาอันนี้หมด เพิ่นก็ตกลงมาแต่ว่าเพิ่นสร้างมาแบบใดธรรมชาติ ก็ก็เงิด ดอกหญ้าเอาดอกหญ้าดอกธรรมชาติไม่เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่อย่างสิถ่ายมันจะเบิ่ง คนมาเป็นคนมักธรรมชาติ เป็นคนชอบธรรมชาติจ้า ธรรมชาติที่สวยงาม <laughs> ห่อนแดด ห่อหน้าห่อตามาพี่น้อง แม่ไม่ไปถึงนู่นนะลูกมาเลยกลับมาเลยค่ะ กลับมาเลยค่ะคนสวยของแม่ ไปไป ชื่นใจแล้วน้ำเต็มนา เนี่ยมองเนี่ยที่ว่าปลาดุกตอดไฟ ถือปลาดุกตอดมองนี่ล่ะ โอ้ยแน่ไปหมองใดก็แจ่มใส ปรากฏว่าตกปันฝ่าหัวหมู่บ้านพี่น้อง ตกแห้งอีหลี ตกคักตกแน่ มึงเจอน้ำมึงหยังจากที่บ่มีน้ำเลยน้ำเพียงหัวเข่า สุดยอดแห้งยังวะ มาย้อนมาปากลับบ้าน แม่ไม่ไปนาไกลนะแม่ขี้เกียจเดินเดี๋ยวกลับไปบ้านแล้ว ร้อนแดดร้อนแดด มาถ่ายคลิปธรรมชาติในเบิงพี่น้องธรรมชาติตรงไหนตรงหน้าบ้านเฮา ทุ่งนา ตอนสายๆขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ